สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับพี่แอนก็จะมารีวิวเจ้าตัวน้องกระบองเพชรของเรานะครับ อันนี้ก็กำลังมาแรงเลยนะครับ แล้วก็น่ารักมากนะครับ เพื่อนอาจจะเห็นว่าแบบเอ๊ะทำอะไรได้บ้างนะ คือคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเป็นต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ <laughs> ผมชอบมากนะครับ เลยแบบงอกมาถึงสี่ตัวนะครับ เราไปดูเอฟเฟกต์ของมันนะครับ ว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ใช้สายชาร์จในการชาร์จนะครับ เอ๊ะเพื่อนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะกระบองเพชรแล้วเขาเอามาชาร์จทำไมทำอะไรได้นะครับ ก็เราไปดูกันนะครับ นี่ข้างล่างจะเป็นสวิตช์นะครับชึบเราจะเปิดแล้วนะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ
ก็เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ
หึ มันมันพูดตามครับ
มันมันพูดตามครับ
อ๋อ ว่าไงนะ
ไปนะ
สวัสดี
สวัสดี
ผมรักคุณ
คุณ
หึรักคุณ
รักคุณ
ชอบย่อนะครับ
ชอบย่อนะครับ
ก็
ก็
เราก็กดเปิดเพลงได้เลยครับ เขาจะมีเพลงมาให้นะครับวันนี้
祝你生日快乐，哈哈！祝你生日快乐，哈哈！祝你生日快。
อืม ก็จริงๆเราก็ใช้เป็นบลูทูธได้นะครับ ก็คือต่อบลูทูธแล้วก็เล่นเพลงตัวนี้ได้เลย ก็จะก็จะเต้นนะครับ เต้นให้ดูแล้วก็มีเพลงออกมานี่ก็คือเพลงที่เขามีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถอัด
อันนี้ก็คือเพลงที่เขามีมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อัด เราสามารถอัดเสียงได้นะครับ
สามารถอัดเสียงได้นะครับ
อัดคำว่า
อัดคำว่า
อย่าลืมติดตามช่องเชฟแอนนะครับ ตามช่องเชฟแอนนะครับ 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 ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ตามช่องเชฟแอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
เราก็ตอนนี้ก็คือตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเรามีสี่ตัวพร้อมกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะวุ่นวายขนาดไหน
ก็ตอนนี้คือตัวเดียวนะครับแต่เราจะมารีวิวกันนะครับว่าถ้าเกิดเรามี
ผมจะเปิดสวิตช์ทั้งสี่ตัวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อืมอืมผมชื่อน้องกระบองเพชรครับ
เพชรครับกระบองเพชรครับ
เหมือนมันทะเลาะกันนะครับ
ทะเลาะกันนะครับ
อือฮึ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดซื้อตัวเดียวคงไม่พอนะครับ
ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดซื้อตัวเดียวคงไม่พอนะครับ
ก็สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
คิด คิดว่าผมน่ารักไหมครับ น่ารักก็อย่าลืมกดสั่งได้เลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดสั่งได้เลยนะครับ
โวย โวยวายหนักมากเลยครับ
ไวไวหนักมากเลยครับ
อื้อหือ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนครับ